เอาละครับท่านเจอคนเถื่อนอีกคนแล้ว พามาดูนะครับนี่ฮะ กิล ออสตาร์ดีเอ็น นี่ลองเข้าไปดูกัน ปั๊บ โอเคบวกแปดบวกเก้าบวกแปดนะครับ บวกเจ็ดนะชุดไม่ค่อยเถื่อนเท่าไหร่นะยังยังบวกไม่สุด แต่ออฟเนี่ยตรงหมดละ อ่า อาวุธบวกสิบนะครับ นี่ก็น่าจะทำ final เหมือนกันดูจากการใส่แล้วเนี่ยก็คือ Immortal ห้า แล้วก็ Render สองนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ย้าย pot มานะครับ เน้นคีนะครับอันนี้ เพราะว่าถ้าเล่นสาย final แล้วต้องทำให้คีตันด้วยไม่งั้นจะไม่แรงมาก นี่นะฮะ pot นะครับ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเล่นสายคีแน่นอนเออสาย final แน่นอนเดี๋ยวเราไปแอบดูเพจกัน เห็นไหมฮะเพจห้าสิบ นั่นไงครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพจของสามสองนะฮะที่เป็น final อันนี้คงคง final ตันที่ cap สี่สิบแล้วอาจจะเกินมาด้วยแต่ว่าน่าจะยังไม่ตันที่ cap ห้าสิบนะครับ แต่ก็คงขาดขาดเหลือไม่เยอะ น่าจะได้อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ cap ห้าสิบ ก็ถือว่าแรงครับเพราะว่า อ่านี่อาชีพอะไร อ๋อกา ก็เป็นอาชีพที่ เถื่อนอยู่แล้วนะครับ เจอของเถื่อนเข้าไปอย่างนี้อีกก็ บรรลัย <laughs> เดี๋ยวคราวหน้าเจอใครโหดอีกเดี๋ยวจะพาให้ดูอีกนะฮะ ไปก่อนละเดี๋ยวเขารู้ตัว